กลับนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับโทรศัพท์จากผู้ใช้น้ำครับ โทรศัพท์มาสอบถามหนังสือที่ส่งถึงผู้บริหารการประปานครหลวง ว่าการดำเนินการถึงไหนแล้ว แล้วก็มีขั้นตอนการลงนามต่างๆ อย่างไรบ้าง ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมสงสัยครับผมว่าขอบเขตของการให้ข้อมูลของการประปานครหลวง ซึ่งให้กับบุคคลภายนอกนี้ เราสามารถทำได้หรือเปล่า และถ้าเกิดทำได้นี้มีขอบเขตอย่างไรบ้างครับ
พนักงานเรานะคะสามารถที่จะให้ข้อมูลในงานที่รับผิดชอบได้ค่ะ แต่ก็จะต้องไม่เกินจริง และก็ไม่เกินความจำเป็นนะคะ ทั้งนี้ก็จะต้องคำนึงว่าการให้ข้อมูลนั้นไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อองค์กร หรือว่าต่อผู้มีส่วนได้เสียในแต่ละกลุ่มนะคะ นอกจากนี้ก็จะต้องพิจารณาอยู่เสมอว่าการให้ข้อมูลของเราจะต้องไม่เป็นการพยายามจูงใจเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือเกิดความผิดหลงขึ้นได้นะคะ